สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตกันรถเข้าใหม่ครับคันนี้จะเป็นในส่วนของ รถไถฟอร์ดนะครับฟอร์ด3930ครับตัวนี้จะเป็นขนาด65แรงม้าครับเครื่องยนต์3สูบนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบเป็น เสื้อลายนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเต็มครับ65แรงม้าเครื่องยนต์3สูบคานหน้าคาราโร่นะครับตัวนี้ จะเป็นในส่วนของคานหน้าคาราโร่ ก็รถเช็คความใช้งานครับคันนี้อาจจะบิ้วเก็บ รายละเอียดนะครับแล้วก็ทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ เก็บสีใหม่สวยๆเลยนะครับ พอดีเห็นตัวรถสวยครับ ก็เลยอยากจะทำสีสวยๆแล้วก็ขายราคาเบาๆนะครับผมราคาเปิดที่ 259,000 บาทครับฟังไม่ผิดครับราคานี้ จะ เช็คจุดรั่วซึมให้แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วก็เช็คระบบไฟ ให้ทั้งคันนะครับไฟชาร์จไฟสตาร์ทแล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับ ตัวนี้เป็นรถออกจากตลาด แทรกเตอร์ชลบุรีนะครับผม เครื่องยนต์ก็สวยๆเลยนะครับผม สนอกสนใจยังไงโทรมาครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม 0803839789 นะครับหรือว่าจะเป็น 0840483799 นะครับผม หรือว่าจะ สแกนQR code ไลน์นะครับที่ขึ้นไว้ให้ข้างบนหน้าจอนะครับ สามารถติดต่อทางช่องทาง ไลน์นะครับ สแกน ที่หน้าจอได้เลยนะครับในส่วนของ QR code นะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับน้ำพริกรถไถนะครับน้ำพริกรถไถ เดี๋ยวมีให้ชิมแน่นอนครับสำหรับFC ท่านใดสนอกสนใจนะครับน้ำพริก จะมีหลากหลาย รสชาตินะครับ จะมีในส่วนของรสชาติ ดั้งเดิมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพริก ตาแดงแล้วก็จะมี ในส่วนของ พริกแมงดานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยอีก หนึ่ง product นะครับผมสำหรับFC ท่านใดสนอกสนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับหรือจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับฟอร์ด3930ก็ เก็บรายละเอียดนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับทำสีส่งฟรี300กิโลเมตรนะครับผม ของแถม5รายการมีให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น เบียร์1ลังน้ำอัดลม1ลังนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เต็นท์สนามอีก2ชุดนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของน้ำดื่ม10แพ็ค แล้วก็ ผลไม้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมาและตลอดไปนะครับขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมสวัสดีครับ